ทางเจ็ดสาย คือแนวทางชี้แนะในการเดินทางของบุคคลที่ประสงค์จะเดินทางไปสู่แนวทางอันถูกต้อง คำว่าทางแปลว่าทำให้เตียนทำให้สะอาด ถ้าเป็นชื่อของธรรมะแปลว่าธรรมะเป็นเครื่องดำเนินไปสู่พระนิพพาน ธรรมะอันบุคคลผู้ต้องการพระนิพพานพึงแสวงหา และแปลว่าธรรมะที่ฆ่ากิเลสไปก็ได้ ทางนั้นจำแนกออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ปกติมัคโค ทางปกติได้แก่ ทางบกทางน้ำทางอากาศเป็นต้น สำหรับคนและสัตว์เดิน สอง ปฏิปทามัคโค ทางปฏิบัติได้แก่บุญบาปที่คนทำสำหรับกายวาจาใจเดิน ทางเจ็ดสายได้แก่ สายที่หนึ่ง ทางไปนรก อะไรเป็นทางไปนรก โทสะความโกรธนั่นเองเป็นทางไปนรก นรกมีสภาพเป็นอย่างไรนั้น ผู้ใดอภิญญาจึงสามารถเห็นได้ ส่วนสามัญชนก็อาศัย ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตามในที่ท่านกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเท่านั้น มีเหตุผลพอที่จะพิสูจน์ได้ว่านรกนั้นต้องเป็นสถานที่ร้อน เพราะเหตุคือโทสะอันเป็นไปทางไปก็เป็นของร้อนมากอยู่แล้ว เช่น ในเวลาที่โทสะเกิดขึ้น ก็จะรู้สึกร้อนใจเป็นกำลัง กลุ้มใจไปหมดทุกหนทุกแห่ง เสียใจไปหมดทุกหนทุกแห่ง ริษยาไป หึงหวง หึงหวงไป รำคาญไป แค้นเคืองใจไป ไม่มีที่สิ้นสุด โทสะความโกรธ อันใดที่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเป็นปัจจัย จนเป็นเหตุให้ทำทุจริตมีการฆ่าหรือกล่าวหยาบช้าต่างๆเป็นต้นแล้ว นั่นแหละเป็นหนทางไปสู่นรกโดยแน่นอน ถ้ามีโทสะแต่ไม่ถึงกับเห็นผิดคิดร้ายเป็นเหตุให้ทำผิดทุจริตต่างๆ แล้วก็ยังไม่ไปนรก เป็นเพียงให้ทุกข์ๆยากๆพาลำบากอยู่ในมนุษย์เท่านั้น นอกจากนั้นก็ยังส่งผลให้ได้รับความทุกข์ยากต่อไปในชาติหน้าอีก ดังนั้น นรกจึงร้อนแรงด้วยไฟนรกเผาผลาญ และมีอาวุธทิ่มแทงให้เสวยทุกขเวทนา อันแสนสาหัสด้วยแรงกรรมที่ทำไว้ร้อนจนกระทั่งขาดใจตาย แล้วเกิดขึ้นอีก ถูกไฟแผดเผาอีก ทนต่อความร้อนแรงไม่ไหวจนตาย ตายแล้วเกิดอีกเป็นอยู่เช่นนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ได้กระทำบาปด้วยอำนาจของโทสะ บุคคลที่ทำทางนรกไว้บ่อยๆ เวลาถึงมรณกาล เมื่อใกล้จะตายปรากฏกรรมเห็นเห็นแต่การกระทำบาป หรือปรากฏเห็นแต่กรรมนิมิตเครื่องมือที่ทำบาป และคตินิมิตนรกขุมที่จะตกไป ซึ่งมีไฟและศาสตราวุธเป็นต้น เมื่อได้อารมณ์อันใดอันหนึ่งเช่นนี้แล้ว ตายไปในขณะนั้น ย่อมไปตกอยู่ในนรกสิ้นกาลนาน แม้พ้นจากนรกแล้วเศษบาปที่เหลืออยู่ก็จะตามสนองให้ไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าบุญในภพก่อนๆมีอยู่บ้าง ก็จะส่งผลให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ จะเป็นมนุษย์ที่พิกลพิการทุพพลภาพ ไม่สมประกอบ ใบ้บ้าหูหนวกตาบอดวิกลจริตต่างๆ ทั้งนี้ก็ล้วนเป็นเพราะเศษบาปที่เหลืออยู่ ประทับตาสัญลักษณ์ของนรกไว้ด้วยอำนาจแห่งโทสะความโกรธเป็นมูลมานั่นเอง เจริญธรรมเจริญปัญญาขอจำเริญพร